กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผมกราบสวัสดีไปยังคุณพ่อผู้ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม มื้อนี้ทางขาย jm นกเขาใหญ่ต่อดินเฮาก็สิ มาเปิดแบ่งนกแล้วครับผม เปิดแบ่งนก ฝึกนะครับผม ผมยังเอื้อนนกฝึกอยู่นะครับผมเพราะว่าเฉลยเพิ่นพึ่งสิบเอ็ดตัวนะครับผม เป็นเจ้าฟ้าใหม่นะครับผม ไผที่ติดตามผมโดนน่าจะหูนะครับผมเจ้าฟ้าใหม่นะครับผมสายวิ่งคู่กล่อมนะครับผม ก็ จักสิว่าไหนเนาะพี่น้องเนาะนกมันเข้าผสม โดนนะครับผมไผมีเวลาเอาไปลากเอาก็เอาไปลากนะครับผม
เจมส์ทัด
ลากน่าจะบ่โดนนะครับผมจะน่าจะขึ้นฟอร์มนะครับผม
เจมส์ เจมส์
แล้วลูกเดี๋ยวลูกกระวนครับผมถ่ายคลิปนี่ครับผม ตัวตนของเพิ่นนะครับ เป็นนกคู่กอมนะครับผมสายวิ่งนะครับผมผมเปิดใบที่เจ็ดใบเท่านะครับผมยังบ่รวมทรงนะครับ โดนโดนเถื่อนะครับผม jm นกเขาใหญ่เฮาจะมีนกมาแบ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะฟังเสียงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนกมาจดคู่ให้เบิ่งนะครับผม โอโอเคครับผม ตัวนี้เป็นผมเขาผสมไว้พี่กายได้ลูกแปดตัวนะครับผมตัวนี้ ก็เอาไปลากขึ้นจักหน่อยนะครับผมบ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับผมเล่นได้นะครับผม
บ่เห็น
นกตัวนี้ผมมั่นใจครับผม ผู้ใดจะคิดจัง ใครจะคิดจังไหนก็ตามนะครับผมเอาผู้ที่ชื่นชอบนะครับผมถ้าผู้ถ้าเพิ่นบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม เอาคนที่ชื่นชอบเอาคนที่จริงใจนะครับผมส่วนเบอร์โทรติดต่อทางไหนเดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไป ไอ้ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับผม โอเคครับผมก็จะบ่ได้บอกหลายใจห่างนะครับผมผมก็จะให้ฟังเสียงเบิ่ง บนชานนะครับผมว่าเพิ่นจะคู่ความหลายบ่นะครับผม แลนดีเลยพี่น้องนกตัวนี้รับประกันเรื่องแลนนะครับผมวิ่งแน่นอนนะครับผมร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเอาจะเอาเจ้าฟินแลนด์ไปจดเบิ่งนะครับผม ไปจะคู่บอลครับผมไปชมกันเลยครับ ผมตัวนี้ก็เป็นเจ้าฟินแลนด์นะครับผม เจ้าฟินแลนด์ครับผมส่วนอาหารของผมให้นะครับผมเป็นหินนะครับผม หินเม็ดเม็ดมิลเลตนะครับผมแล้วก็น้ำ ข้าวเปลือกนะครับผมซ้ำนี้นะครับผมผมให้กิน เอาเอาเบิ่ง พี่น้องจะได้เห็นกันนะครับผม <coughs> หางสั้นที่ดีเลยพี่น้อง รับประกันเรื่องแรงครับผม กรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสองคำครับ แลนแน่นอนครับผมเบิ่งสเต็ปขาครับ ฟังเอาครับผม ฟังเอาการคู่นะครับ นกพร้อมเล่นนะครับผม ขนเต็มที่เบิดแล้วครับ เบิ่งครับสเต็ปขาครับ ส่วนคลิปบนลานดินนั่นไปเบิ่งที่ Facebook ผมเลยครับผม ภัทรพงษ์ชมบอลเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ส่วนเจ้าฟินแลนด์นี่ มันก็นกมันเก๋าแล้วนะครับผม มึงครับลีลานะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อตัวรองผมครับ หรือว่า jm เอาของดีๆมาให้พี่ให้น้องเราได้แบ่งไปเล่นนะครับผมรับชม อืม อืมนนนนนนก่อมเบิดทันครับผมอาจารย์ พี่น้องก็ลองตัดสินใจบ้างครับผม อืม เร็วเร็วดีครับผมสำเนียง เสียงกลางไปไงนะครับผมโมมีสะดุดครับผม อืมเบิ่งเอาครับผม นกกำลังพอเล่นพอฝึกครับผม ผมว่าลากบ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับผมกลับมาเล่นได้เป็นปกตินะครับผมเป็นนกที่เล่นดีครับผม นกสายวิ่งครับผมแล่นดีอยู่ครับผม อาจารย์ ครับโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเบิ่งลวดลายเพิ่นมานี่ โอเคครับ นี่ครับผม ตัวตนมันครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม หางยาวดี ขาใหญ่ สวยครับผม นกตัวนี้ผมผมซื้อมาหาพันครับผมตั้งแต่เพิ่นยังเป็นนกฝึกอยู่นะครับผม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเป็นนกต่อแล้วนะครับผม แต่ว่าผมบ่เอิ้นนกต่อนะครับผมเพราะว่าเฉลยเพิ่งสิบ สิบเอ็ดตัวครับผมเป็นนกต่อบ่ได้ครับ นกต่ออย่างต่ำก็ยี่สิบตัวครับผมเฉลย ผมยังเอิ้นนกต่อนะครับ นี่ครับผม เจ้าฟ้าใหม่นะครับผม
อาเจียนบ่
แข้งขากำลังมูลครับผม รหัสขาครับผม
เจียนบ่มีสีดำ
เอ่อยัง เอส พี เอฟ นะครับผมหนึ่งสองสองนะครับผม คุกก้อมครับผมสายวิ่งคุกก้อมคุกกรอมนะครับผมสวยๆครับผมหางยาวๆอาลาดนะครับ นะครับผมใครสนใจก็โทรมาได้นะครับผมโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมผมจะทิ้งเบอร์มาให้นะครับผม ครับผม เชื่องเชื่องครับผม เชื่องเชื่องครับผมสวยๆหล่อๆนะครับผม ลวดลายดี มีเสน่ห์นะครับ เจ้านกตัวนี้ นี่ครับผม เอาไปลากคัดกรจักหน่อยครับผมเก่งแน่นอนนะครับผม ก็โอเคครับผมประมาณนี้ครับผม ถ้าไปมักก็นั่นแหละครับผมคือว่านะครับผม ก็ฝากไว้นำด้วยครับผมพี่น้องใครเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดไลค์โอ้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม โดนๆเทื่อ jm จะเอานกมาแบ่งนะครับผม ก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ใครสนใจก็โทรมานะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ปีกชิดปีกไขว้ดีนะครับผม ลำขาลำแข้งนะครับผมใหญ่